นายตู้ห่าววันนี้เข้ามามอบตัวหลังจากที่คุณชูวิทย์ก็ได้แฉมาหลายดอกมีข่าวลือว่าสนิทกับอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่งด้วยนะครับ มาต่อกันที่เรื่องของนายตู้ห่าววันนี้ได้เห็นใบหน้าค่าตาแล้วนะครับกับทุนจีนสีเทาที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยข้อมูลบอกว่าตู้ห่าวนี่แหละใหญ่สุดแล้วในสิ่งที่ตำรวจได้เคยเปิดเผยข้อมูลออกมานะครับวันนี้เข้ามามอบตัวหลังจากที่คุณชูวิทย์ก็ได้แฉมาหลายดอกว่าขับเครื่องบินไปโน่นไปนี่บางครั้งก็บอกว่าหนีไปแล้วบ้างอะไรบ้างอยู่กับกบดานอยู่กับนายตำรวจอดีตนายตำรวจหรืออะไรอะไรก็ตามแต่ว่าพ่วงกับการที่เคยเป็น อดีตคนใหญ่คนโตทั้งหมดนะครับที่อยู่ในเครือข่ายแล้วก็ตู้ห่าวนี่ยังมีชื่อแล้วก็มีข่าวลือว่าสนิทกับอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่งด้วยนะครับ ที่ตอนนี้ ชอบเงียบหายไป นะครับอาจจะเป็นหุ้นส่วนกันด้วยในบางเรื่องในอดีตก็ได้นะครับกับอดีตรัฐมนตรีท่านนั้นนะครับ มาดูกันครับวันนี้ได้เข้ามอบตัวนะ สื่อรายงานครับ23พฤศจิกายนวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรครับสั่งการให้สืบสวน แล้วก็เปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นกลุ่มทุนจีนสีเทาจำนวน2ชุดโดยจุดแรกเนี่ยนะครับตรวจค้นที่บ้านหรูย่านพระราม 5ซึ่งในการสอบสวนเชื่อว่าเป็นแหล่งกบดานของนายชัยณัฐ กรชายานันท์นะครับหรือว่าตู้ห่าวผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ เลขที่ 777/2565 นะครับ ก็นะลงวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับในฐานความผิดสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด นะครับผู้นั้นสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดและร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและจุดที่2เนี่ยก็เป็นโรงแรมหรูใจกลางกรุงนะครับ เป็นข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดเลยนะครับ ที่ไปกวาดล้างกัน ล่าสุดนายชัยณัฐ กรชายานันท์หรือตู้ห่าวผู้ต้องหาตามหมายจับพร้อมทนายความได้เดินทางเข้ามาพบกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับมอบตัวและที่รองผบตรที่สโมสรตำรวจนะครับก็มีทั้งตำรวจมีทั้งคนใกล้ชิดเดินห้อมล้อมกันเต็มพื้นที่นะ ผู้ที่สวมหน้ากากนะครับ นะตรงกลางภาพตัวใหญ่ๆเมื่อสักครู่นี้นะครับ จริงๆแล้วมีข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณชูวิทย์นะครับในวันเดียวกันนี้ก็ได้ให้ข้อมูลที่รัฐสภาเหมือนกันนะครับ ไปยื่นหนังสือต่อกรรมาธิการปปช. สภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอให้ สอบสวนเส้นทางทางการเงินของนายสันทนะ นะครับแล้วก็บอกว่าได้เปิดเผยเกี่ยวกับข้อมูลของกลุ่มทุนจีนสีเทานะครับให้กับปปช.ได้ทราบด้วยที่มาทำธุรกิจสีเทาในประเทศไทย คุณชูวิทย์เนี่ยระบุชื่อ นะครับนายทุนจีนชื่อหาวเจ๋อตู้ ใกล้ชิดกับใครพาดพิงถึงใครรัฐมนตรีคนไหนแกบอกแกมีเอกสารหลักฐานที่น่าสนใจต้องขออภัยฝูงบิน604ด้วยที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลย้ำว่าไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องแต่เนื่องจากเครื่องบินของ หาวเจ๋อตู้เนี่ยนะครับ เข้าใจว่าเป็นตู้ห่าวนะครับ นะ ตู้ห่าวแน่นอนนะครับพาดหัวบอกตู้ห่าว นะครับ มีความเชื่อมโยงกับรัฐมนตรีท่านหนึ่งที่นำไปหาเสียงอยู่บ่อยๆ การขออนุญาตจอดก็ต้องขออนุญาตโดยรัฐมนตรีไม่ใช่หาวเจ๋อตู้เพราะไม่ใช่สมาชิกฝูงบิน604เหตุการณ์เช่นนี้แสดงถึงอิทธิพลของหาวเจ๋อตู้ครับ ที่ซอยลาดกระบัง54มีโรงแรมขนาดใหญ่ขนาด400ห้องพื้นที่20กว่าไร่มีรถบัส400ถึง500คันและเงินสดจำนวนมากซึ่งหาวเจ๋อตู้เนี่ยเป็นคนจีนที่ไม่รู้เรื่องการเมืองไทยจึงมีคนพาหาวเจ๋อตู้ไปพบกับบุคคลหนึ่งที่ชอบสะสมนาฬิกา นะครับพาเข้ากราบเพื่อให้เห็นบารมีโดยมีนาฬิกาปาเต๊ะ1เรือนมูลค่าประมาณ10กว่าล้านบาทถูกส่งมอบให้ขณะหาวเจ๋อตู้ก็บริจาคเงิน3ล้านบาทให้กับพรรคพลังประชารัฐ นะครับ3ล้านบาทนี่ก็เงินตู้ห่าวนั่นแหละครับ ที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินเคยออกมา บอกว่ามีคนมาบริจาคจริงแต่ว่าก็ไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้รู้หรอกว่าใครเอาเงินมาจากไหน นะครับ กฎหมายสัญชาติไทยระบุไว้ว่าหากบุคคลใดที่แปลงสัญชาติเป็นคนไทยล้วนยังใช้สัญชาติเดิมในการทำธุรกรรมและการเดินทางมีสิทธิ์ยกเลิกสัญชาติไทยได้ซึ่งปรากฏว่าหาวเจ๋อตู้ยังใช้พาสปอร์ตจีนอยู่นะ ดังนั้นการรับเงินของพรรคพลังประชารัฐไม่ทราบว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จะอนุญาตใช่ได้ไหมนะครับเพราะว่าคนสัญชาติไทยและใช้สัญชาติจีนเนี่ยควบคู่กันได้บริจาคเงินซึ่ง ผมเพิ่มเติมให้คือมี เพิ่มเติมให้ก็คือกฎหมาย พรรคการเมืองเนี่ย คนต่างด้าวเนี่ยมาบริจาคให้พรรคการเมืองไทยไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าถือสองสัญชาติเนี่ยกกต.จะว่ายังไง นะเมื่อถามว่ารัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเป็นใครคุณชูวิทย์ก็บอกว่าอดีตรัฐมนตรีก็แล้วกันสัปดาห์ที่ผ่านมาก็โทรศัพท์มาเคลียร์กับตนนะครับและก็ใช้วิชามาเฟียกับตนทุกรูปแบบครับแต่ตนยืนยันไม่กลัวสิ่งใดที่พูดไปแล้วก็จะรับผิดชอบนะครับวิบากกรรมสัมภเวสีตนไม่เคยกลัวและย้ำว่าวันนี้จะมารอพบสันทนะ นะครับก็ตามที่ผมได้รายงานข่าวนะเขาเจอกันจริงแต่ไม่ได้ปะทะกัน นะไม่เคยกลัวโชว์หลักฐาน นะครับ นะโชว์หลักฐาน จะให้บิ๊กโจ๊กให้หมดนะครับแล้วก็ขออนุญาตเที่ยวบิน ส่วนบุคคลที่ขึ้นลงแล้วก็จอดณที่ท่าอากาศยาน101นะครับที่มีท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยเดินทางไปกลับเที่ยวบินนี้ซึ่งเที่ยวบินนี้เนี่ยคือ HSHAO นะขอเรียนว่าท่านธรรมนัสกับผมไม่มีอะไรบาดหมางกัน ผมไม่เคยเอ่ยถึงท่านเลยนะไม่มีอะไรพาดพิงท่านนะผมไม่ทราบนะผมพูดต่อหน้าสื่อว่า ตู้ห่าวไปเกี่ยวข้องแต่ว่าสันทนะเป็นคนพูดเองว่าร้อยเอกธรรมนัสฝากดูแลคนจีนเหล่านี้นั่นคือจุด ที่เป็นจุดเกิดเหตุ นะนี่ลีลาเขานะครับ นั่นลีลาเขาคุณชูวิทย์ยังเชื่อว่าเมื่อตรวจสอบไปถึงที่สุดแล้วสุดท้ายจะเจอต่อแน่นอนเพราะว่าถ้ามีต่อ นะเพราะว่าถ้ามีต่อจะเอารถออก4คันสลับตัวผู้ต้องหาและหมายจับออกช้าขนาดนี้ได้อย่างไรแต่อย่างน้อยก็ขอให้จัดการทุนจีนสีเทาในไทยก่อนทุนจีน นะ มันยังไงเนี่ยแกพูดยังไงเนี่ยแต่อย่างน้อยก็ขอให้จัดการทุนสีเทาในไทยก่อนทุนจีนสีเทาได้ก็ดี จริงๆก็จัดการให้หมดนะครับจะจัดการได้ไม่ได้ก็ อะไรอะทำได้ก่อนก็ทำไปนะครับคือช่วงบนเนี่ยคุณชูวิทย์ก็ให้ข้อมูลว่า รัฐมนตรีคนนั้นอดีตรัฐมนตรีคนนั้นเนี่ยก็โทรมาเคลียร์กับตนใช้วิชามาเฟียทั้งหมดนะครับแต่แกไม่กลัวนะครับพอช่วงท้ายข่าวเนี่ยเขาถามว่าแล้วรัฐมนตรีคนนั้นเนี่ยเป็นใครแกบอกแกไม่เคยพูดนะว่าจะเป็นชื่อใครแต่ว่าอันเนี้ย ไม่เกี่ยวกันนะกับท่อนบนที่พูดไป ข้างล่างเนี่ยแกเอ่ยชื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ขอโทษเรื่องเครื่องบินอะไรนั้นด้วยนะครับแต่ว่าแกไม่เคยพูดว่าอดีตรัฐมนตรีเป็นร้อยเอกธรรมนัสมีแต่สันทนะนะที่อ้างว่าธรรมนัสเนี่ยส่งมา ให้มาช่วยดูแลตรงนี้ไม่เคยพูดนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580